วัสดีค่ะพี่น้อง เลิกงานแล้วก็กลับบ้านนะคะ หมอกลงทั้งวันเลยค่ะทุกคน อันนี้หมอกนะคะ ดูค่ะถนน มองไม่เห็นไกลนะคะทุกคน ดูค่ะ ไปค่ะ ชมบรรยากาศกลับบ้านไป ต้นไม้บางต้น ใบไม่มีแล้วนะคะ รอวันใบแตกนะคะ ขาวไปหมดเลยนะคะทุกคน หมอก ต้นไม้ค่ะ มีแต่กิ่ง มีแต่กิ่ง มีแต่ก้าน มีแต่ต้น ดูนกค่ะ ดูนก ดูเป็ด เยอะมาก ทางนี้ไม่มีใครสวนมา ซูมได้ ดู นกเยอะมาก ขาวนกทั้งนั้นนะคะเนี่ย นกนางนวลนะคะทุกคน ไปค่ะ กลับบ้าน อยู่ที่นี่ใส่เสื้อหนาววันไหนก็ไม่มีคำว่าร้อนนะคะ มีแต่อุ่น ดูค่ะ แดดออกฝนตกหมอกลง หิมะตก ก็ทำงานนะคะทุกคน นี่คือชีวิตของคนเมืองนอกค่ะ หาอยู่หากินเหมือนบ้านเราแหละพี่น้อง ไม่ได้นั่งกินนอนกินค่ะ หมอกเยอะมาก ตรงนี้มาทางทะเลนะคะ มอง ถ้าไม่เข้าไปใกล้จริงๆ มองไม่เห็นน้ำนะคะ เป็นหมอกหมด พี่น้องวันนั้นค่อยชนเนี่ย ชนไม้กั้นเนี่ย ป๊อก <laughs> จักรยานล้มพี่น้อง จักรยานคอเอียงเลยค่ะเนี่ย <laughs> ซนไหล่หน่อยหนึ่ง บรรยากาศ โอ้ย ชมบรรยากาศชมหมอกไปด้วยกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะ ลมก็มีอยู่นะคะ มองไม่เห็นตัวนก เพราะว่ามันหมอกลงหนา หมอกลงหนามาก คนอยู่ข้างหน้ามองไม่ เห็นไหมคะพี่น้องลำไรนู่น ดำดำ เป็ดดูน้ำค่ะ ไปค่ะ อากาศหมอกนะคะทุกคน วันนี้ไม่มีคนมาให้อาหารนะคะ เพราะว่าอากาศไม่ดี ดูค่ะ ตรงนี้ที่ เคยให้อาหารประจำนะคะ เขาไม่มา ซื้อรถแบบนี้มาถีบพอดี โอ้ยครอบครัวหง ใหญ่หมดแล้ว รถแบบนี้ถีบแบบนี้ ทำให้บั้นท้ายแข็งนะคะ ทำให้บั้นท้าย เป็นกล้ามเนื้อค่ะ โอ้ค่ะ แทบมองไม่เห็นคนแค่นี้แค่นี้ เห็นแต่ดำๆ ฟังเสียงลมชมธรรมชาตินะคะทุกคน ชมหมอก ชม สัตว์น่ารักน่ารักข้างทาง ห่าน สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็ดหัวแดง ไปเอิญเป็ดหัวแดงเด้อค่ะพี่น้อง ตัวมันน้อย ตัวน้อยเดียว มันคือเป็ด หัวมันแดง ป๊าดนกหลายแท้นกนางนวลอยู่สะพาน หลายหลาย โอ้ยเด็กน้อยปั่น จักรยานไปไสกันเนาะปั่นจักรยานกลับบ้านติ เนี่ยเครื่องบิน พี่น้องได้ยินเครื่องบินบ่ โอ้ยอากาศจังซี่เด้อค่ะสั่นตลอดทางกึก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 เลิกแล้ว มื้อที่มาน่ะ ไม่ได้นั่งเครื่องที่เคยนั่งนะคะ เครื่องที่เคยนั่งลำใหญ่เนาะ อันนี้จะเป็นลำย่อมลงมาหน่อย สามแถวคนนั่ง โอ้ยอากาศ ไม่ดีค่ะพี่น้อง เครื่องก็สั่นกึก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  ตอน land เนาะตอนลงอ่ะ โอ้ยมันเหวี่ยงซะวะ เหวี่ยงยันกลัวไม่เคย เครื่องลงไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน มีแต่ลงแล้วนิ่ม ล้อถูกพื้นแล้วมันก็จะดังกึก แล้วก็นิ่งเลย ไม่ใช่นิ่งอยู่กับที่นะคะเหมือนวิ่งเหมือนรถน่ะ ก็วิ่งไปเรื่อยๆ ทางมากพี่ทางหมอกนะพี่น้อง นั่นค่ะ แนมมาเห็นหงเห็นห่านนะคะนั่นโตดำๆป๊าดหงหงหลายแท้นะขาวๆหงทั้งนั้นเด้อค่ะพี่น้อง หลายคัก เมื่อวานขาด ครึ่งชั่วโมง วันนี้ขาดชั่วโมงค่ะ งานไม่มีก็ช่างกลับบ้านพักผ่อนค่ะทุกคน จะได้เลาะไปหาเพื่อนๆยังไปไม่ถึงใครก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พยายามเต็มที่แหละ อากาศนี้เขาก็ยังออกมาเดินนะคะพี่น้อง โอ้ตายแล้ว โอ้ย แอดนันลงคลิปก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่มีใครอะไรค่ะคลิปนี้ ให้ชมหมอก กลับบ้านด้วยกันค่ะทุกคน ชมบรรยากาศหมอกลงหนามาก ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ FC ทั่วโลกนะคะ Thank you to everyone for watching my clip video and see you next video. Thank you. ขอบคุณค่ะพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ